คือจากคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมเคยบอกว่าไอ้เจ้าเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไร้สายของTANZUตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับมอเตอร์ brushless นี่ผมบอกว่าเขาสามารถใช้ใบได้ถึงสิบนิ้วเลยมีบางท่านไม่เชื่ออันนี้ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าในสเปคตะกร้าสินค้าของTANZUเขาเนี่ยระบุไว้ว่าใช้ใบตัดหญ้าเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วนะครับแต่ที่ผมเคยทำใช้งานหลายๆคลิปนะครับก็จะใช้เป็นใบทรงมะละกอเก้านิ้วนะครับนี่ คลิปนี้ทดสอบให้ดูกันเลยครับนี่ใบสิบนิ้ว ของโกดากอน เหล็ก เอส เค ห้า นะตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าเหล็ก เอส เค ห้า ครับเป็นแบบสามแฉกนะครับสิบนิ้ว ของโกดากอนเคยลงคลิปรีวิวไปแล้วครับถือว่าใช้งานได้ดีสมราคาเลยสำหรับใบสิบนิ้วของโกดากอนเหล็ก เอส เค ห้า ตัวนี้นะครับผมนี่ขนาดใส่ใบสิบนิ้วนะยังเหลือเลยครับยังห่างจากเหล็กตัวเหล็กเคลียร์เศษหญ้าตัวนี้อยู่ครับถ้าสมมติว่ามีใบสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยผมเอามาใส่สิบเอ็ดนิ้วยังได้เลยนะเนี่ยยังห่างอยู่นะครับถ้าสมมติว่าถอดน็อตสองตัวนี้ออกเอาเหล็กตัวนี้ออกก็เผลอใส่ใบสิบสองนิ้วยังได้เลยครับเนี่ย <laughs> จากเท่าที่ผมมองดูนะ นี่ครับ เผลอใส่ใบสิบสองนิ้วได้เลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอามาใส่ให้ดูนะแต่ยอมรับครับแรงเหลือๆครับสำหรับมอเตอร์ brushless ของTANZUตัวนี้ไปงั้นเดี๋ยวไปทดสอบตัดกันดูครับใบสิบนิ้วตัดในร่องน้ำนี่เลยครับผมร่องน้ำข้างบ้านนี่ไปตัดไป พื้นมันไม่ค่อยเรียบเลยนะผมต้องเดินระวังนิดนึงครับผมมันเป็นพื้นร่องน้ำนะ อันนี้ก็จะตัด ทดสอบให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมนี่มันจะเป็นร่องน้ำตรงกลางนะครับผม พื้นไม่เสมออ่ะพูดง่ายๆนะครับ อ่า นี่ครับผม โอเคนะ จัดได้ดีอ่ะเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยครับ สำหรับมอเตอร์ brushless ของเจ้าTANZUนี่แรงเหลือๆนะครับนี่ ใบนี้เลยนะ นี่ครับผม สิบนิ้วของโกดากอน นี่ โอเคนะนี่ดูดิ ตัดแป๊บเดียวเองอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วผมจะต้องคว้านลงไปลึกอีกครับเพราะว่ามันเป็นร่องน้ำแต่นี่ผมแค่มาทดสอบคร่าวๆให้ดูนะครับทดสอบให้ดูกันแล้วนะครับ ใบสิบนิ้วของ โกดากอนนะครับ ตัดได้นะ ใบสิบนิ้วของยี่ห้ออื่นก็ได้ครับผมไม่เพียงแต่ยี่ห้อนี้หรอก เพียงแต่มาทดสอบให้ดูครับที่มีบางท่านไม่เชื่อว่ามันสามารถใช้ใบสิบนิ้วได้ครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะลองเอาใบสิบสองนิ้วมาใส่ดูเหมือนกันนะ <laughs> ไปขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมไปตัดหญ้าต่อกันเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ